ทุกสถานที่ที่เราไปเยือน อาจมีบางสิ่งเฝ้ามอง แต่ไม่อาจพูดออกมาได้ คืนนี้เสียงกระซิบจากอีกฝั่ง จะพาเราไปยังปราสาทโบราณกลางดินแดนเขมร ที่ซึ่งคำพูดเพียงสามคำ พาผู้หญิงคนหนึ่ง กลับมาพร้อมใครบางคนที่ไม่ยอมอยู่เงียบๆ เสียงกระซิบใต้ปราสาทบายน เรื่องจริงจากปลายสายที่คุณจะไม่มีวันลืม สวัสดีครับพี่โอ๊ตและทีมงาน เสียงกระซิบจากอีกฝั่ง ตั้นครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ของแฟนผมเองชื่อฝ้าย ซึ่งผมเป็นคนรับฟังทุกคืนหลังเธอกลับจากทริปกัมพูชา จนวันหนึ่งผมเองก็เจอเข้ากับตัวเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อน ฝ้ายได้ไปเที่ยวกัมพูชาคนเดียวครับ เพราะเธอเป็นสายเที่ยวแนวโบราณสถานโดยเฉพาะ ทริปนั้นเธอไปนครวัด นครธม และจุดที่เธอประทับใจที่สุดก็คือ ปราสาทบายน ที่อยู่ในเมืองพระนคร เธอบอกว่าตอนที่เดินเข้าปราสาทบายน เธอรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนกับโบราณสถานทั่วไป มันเงียบ แต่เป็นความเงียบที่เหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ตอนเดินถึงส่วนในของปราสาท ซึ่งเป็นห้องโล่งที่มีหินแกะสลักรูปใบหน้าพระโพธิสัตว์ ฝ้ายเดินเข้าไปคนเดียว เพราะไกด์เขารออยู่ข้างนอก เธอเล่าว่า ขณะที่เธอกำลังหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงคนกระซิบ ตอนแรกเธอนึกว่าหูแว่ว จนเสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นภาษาที่เธอฟังไม่ออก เสียงนั้นพูดอยู่แค่สามคำ ซ้ำไปซ้ำมา กอม กอม โกะ ซา ฝ้ายเล่าให้ผมฟังทีหลังว่า เธอรู้สึกขนลุกสุดชีวิต แล้วรีบเดินออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปเลย เธอไม่เล่าให้ใครฟังตอนนั้นนะครับ แต่พอกลับถึงไทย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทุกคืน เธอฝันซ้ำๆว่าเดินอยู่ในโถงปราสาทแห่งนั้น แล้วจะมีเงาผู้หญิงผมยาว ชุดคล้ายชาวบ้านเขมร เดินตามเธอมาในระยะห่างๆ เงานั้นจะพูดประโยคหนึ่งชัดเจนมาก อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ เธอสะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืน และผมเริ่มเห็นว่าเธอมีรอยช้ำที่ข้อมือ เหมือนถูกจับแน่น ๆ ผมไม่รู้จะช่วยยังไง จนวันหนึ่ง ผมลองพาเธอไปหาครูบาอาจารย์สายพุทธท่านหนึ่ง ท่านมองหน้าแฟนผมแล้วพูดแค่ว่า เราพาเขากลับมา แต่เราต้องส่งเขากลับไป คืนนั้นเราเลยลองทำพิธีเล็กๆที่บ้าน โดยเปิดภาพถ่ายปราสาทบายนที่เธอถ่ายไว้ วางธูปขอขมาบอกว่า ถ้าหากฝ้ายไปล่วงเกินอะไรไว้ ขอโทษด้วย และขอให้สิ่งที่ติดตามมาได้กลับคืนสู่ที่เดิม หลังจากนั้น เสียงกระซิบเงียบหายไป ฝันหยุดทันที แต่สิ่งสุดท้ายที่ฝ้ายเห็นในฝันคืนก่อนทำพิธีคือ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นกำลังยิ้ม แล้วเดินย้อนกลับเข้าไปในโถงปราสาท และเสียงที่เธอได้ยินในฝัน ดังแผ่วเบาเหมือนลมผ่านใบไม้ ขอบคุณ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ